อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ถึงแม้สัญญาณของลมหนาวจะเริ่มชัดเจนขึ้นแต่ฝนก็ยังคงมีเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักในบริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนฝนจะตกต่อเนื่องไปอีกกี่วันนะคะและสัญญาณของลมหนาวนั้นจะเริ่มชัดเจนและเห็นชัดที่สุดในช่วงวันและเวลาใดกันบ้างรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็พบสัญญาณของลมที่จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางนะคะเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นแรงขึ้นนั่นเองค่ะจะมีมวลอากาศเย็นนะคะแผ่ลงมาเป็นระลอกแต่ก็ยังคงไม่แรงมากนะคะสภาพอากาศเย็นลงพอสัมผัสได้ในพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่อุณหภูมินะคะในบริเวณประเทศไทยโดยรวมยังคงสูงอยู่ค่ะบ่งชี้ให้เห็นนะคะถึงการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะดังนั้นคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมสิ่งสำคัญดูแลรักษาสุขภาพให้ดีในช่วงที่สภาพอากาศเป็นเช่นนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็กนะคะโดยในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนะคะจะยังคงมีฝนเกิดขึ้นมีฝนกระจายตัวตกหนักบ้างในบางแห่งนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมนะคะและร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวทำให้ฝนนั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางนะคะออกนอกบ้านไปธุระไปทำงานนะคะก็อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนแล้วก็ระมัดระวังในการขับรถนะคะใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังค่ะส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะในช่วงนี้ปริมาณของฝนจะลดลงค่ะแต่ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะในบางแห่งส่วนวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นอาจจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งค่ะเนื่องจากเริ่มมีมวลอากาศเย็นนะคะที่แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านตอนบนของประเทศไทยในระยะแรกๆฝนฟ้าคะนองก็ยังคงเกิดขึ้นได้ในช่วงที่อากาศเย็นปะทะกับอากาศร้อนชื้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะโดยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ค่ะส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นตลอดช่วงเลยนะคะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมด้วยนะคะในบริเวณภาคใต้ และจากการอัปเดตล่วงหน้านะคะแอดมินอัปเดตไปจนถึงในช่วงปลายเดือนนะคะสัญญาณของลมหนาวจะเริ่มชัดขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนะคะซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ลมหนาวชัดเจนมากนะคะขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศหนาวๆเตรียมพร้อมรับมือกับสุขภาพร่างกายนะคะพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเย็นตัวลงค่ะการคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นขอให้คุณผู้ชมนะคะใช้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจและขอให้ติดตามอัปเดตสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องค่ะโดยลักษณะสภาพอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ในบริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมนะคะค่อนข้างแปรปรวนค่ะ โดยความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาค่ะ ลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะ โดยความเร็วลมจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะ โดยความเร็วลมจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปนะคะ อัปเดตปริมาณของฝนสะสมเรามาติดตามอัปเดตนะคะ ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ผ่านเรดาร์สภาพอากาศตรวจเช็คกลุ่มฝนค่ะ กลุ่มฝนนะคะมีเกิดขึ้นครอบคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมไปถึงภาคใต้นะคะ มีฝนเกิดขึ้น แต่ฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะคะ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ โดยฝนนะคะมีเกิดขึ้นเหนือตอนบนบ้างเล็กน้อยนะคะ แถวบริเวณปางห้วยไร่นะคะ ใกล้ๆกับบริเวณปางห้วยไร่บ้านปางแขวงนะคะ มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณชัยปราการค่ะทางด้านตะวันตกนะคะ ก็คือภาคเหนือด้านตะวันตกก็มีฝนแถวบริเวณบ้านเลโคะแม่สลิดน้อย ท่าสองยางนะคะ อมก่อย แล้วก็บริเวณดอยเต่า ใกล้ๆกับอำเภอลี้นะคะ ล้อมแรด สามเงา แม่ระมาด แม่สอด เจดีโคะ บ้านนาโบดนะคะ อำเภอเมืองตาก กำแพงเพชร คลองลาน อุ้มผางนะคะ บ้านปางมาค่าอันนี้อัปเดตเรดาร์สภาพอากาศในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะ มีฝนเกิดขึ้น แล้วก็แถวบริเวณบ้านชาติตระการค่ะ บ้านห้วยตั้ง อำเภอเมืองพิษณุโลก บ้านลานตาบัว บ้านเมืองนารางนะคะ มีฝนเกิดขึ้น แล้วก็แถวบริเวณอำเภอทุ่งเสลี่ยมก็มีฝนเช่นกันนะคะ แต่ฝนที่เกิดขึ้นยังคงเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะ คุณผู้ชม ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็เริ่มครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณบ้านลานหมาในนะคะ ลานสักแล้วก็บริเวณบ้านไร่หมอหนองฉาง ใกล้ๆกับอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ ชัยนาท หันคา ด่านช้าง ศรีประจันเมืองเท้านะคะ รวมไปถึงบริเวณภาคกลางก็คือตั้งแต่ทองผาภูมิ ท่ากระดานนะคะ ไซโยก ห้วยกระเจ้า บ้านหลังเขา อู่ทองนะคะ รวมไปถึงบริเวณใกล้เคียงกับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ มีฝนเกิดขึ้น เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเช่นกันนะคะติดกับบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แถวบริเวณอ่างทองนะคะ ก็จะมีแถวบัวใหญ่บ้านใหญ่ค่ะขออภัยเสนานะคะอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาบางปะอิน นครหลวงท่าเรือสระบุรีนะคะ บริเวณบ้านช่องไทย พระพุทธบาทนะคะ แล้วก็บริเวณบ้านนา ต่อมาด้วยนครนายก ปราจีนบุรีค่ะ บ้านคำภูนะคะ บ้านทับลาน แล้วก็มีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณหนองไฮเล็กน้อยนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีเกิดขึ้นแถวบริเวณวังน้ำเขียวคอนบุรีนะคะบ้านหนองปรือแล้วก็บ้านตะขบใกล้ๆกับบริเวณอำเภอปักธงชัยด้วยนะคะแต่ฝนจะเป็นฝนเล็กน้อยมากนะคะเกิดขึ้นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนนะคะที่อยู่ในระดับปานกลางครอบคลุมในส่วนของภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะซึ่งเกิดขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้นในส่วนของบริเวณนครปฐมราชบุรีนะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะมีกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีหรือว่าบ่ายสองโมงนะคะโดยประมาณในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตอนบนมีบ้างเล็กน้อยแถวบริเวณภูเรือบ้านโป่งกวางบ้านเลยตาวตาดนะคะมีเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเล็กน้อยเหมือนกันค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะเมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้นก็แถวบริเวณโนนสูงพิมายประทายบัวใหญ่นะคะมีเกิดขึ้นแล้วก็แถวบริเวณกุชินารายนะคะ นามนกาฬสินธุ์บ้านคำภูนะคะบ้านคำชมพูค่ะโพชัยนะคะมหาสารคามโพนทองบ้านแดงเสลภูมิร้อยเอ็ดทรายมูลป่าติ้วยโสธรบ้านกงกุกนะคะแล้วก็บริเวณบ้านกุดกอยอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะบริเวณนิคมคำสร้อยด้วยนะคะแต่ฝนเป็นฝนเล็กน้อยมากนะคะเกิดขึ้นได้ปะปรายในช่วงเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีนะคะ ในส่วนของภาคตะวันออกค่ะเมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีนะคะแล้วก็เว้นว่างไว้แล้วก็มาตกอีกทีแถวบริเวณคลองตะเกานะคะใกล้ๆกับบริเวณคลองหาดคลองภูสอยดาวบ้านทุ่งขนานโป่งน้ำร้อนบ้านห้วยสะท้อนนะคะบริเวณบ้านค่ายอำเภอเมืองระยองบ้านฉางบางสะหรีพัทยาแล้วก็บริเวณอำเภอปลวกแดงนะคะชลบุรีบ้านบางพระก็มีฝนเกิดขึ้นในส่วนของภาคใต้ค่ะปริมาณของฝนเริ่มครอบคลุมมาตั้งแต่แถวบริเวณภาคกลางนะคะก็คือสวนผึ้งโป่งกระทิงกลางนะคะโพรงเข้บ้านป่าละอูค่ะกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะมีฝนเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆบริเวณบ้านคลองลอยด้วยนะคะบริเวณดอนซาวาบางสองราหลังสวนท่าชนะนะคะอำเภอพนมอำเภอเมืองพังงาค่ะอำเภอพระแสงนะคะแล้วก็บริเวณเขาพนมอำเภอฉวางค่ะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชทุ่งสงบ้านทุ่งยางงามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตรังย่านตาขาวพัทลุงระโนดนะคะบริเวณบ้านพังเผา แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นเป็นเป็นระยะเลยนะคะแถวบริเวณอำเภอจะนะปัตตานีปานาเรโลทูยะลาสะบ้าย้อยนะคะปะนังสตาแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณรือเสาะตำบลแม่หวาดนะคะสุไหงโกลกแล้วก็สุไหงปาดีบริเวณจุฬาภรณ์พัฒนาก็มีฝนแล้วก็ตรงใต้สุดบริเวณเบตงนะคะก็มีฝนเช่นกันค่ะและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนนะคะจากการอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศตรวจเช็คกลุ่มฝนในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีค่ะฝนนะคะจะเกิดขึ้นแล้วก็ตกต่อเนื่องได้นะคะไปจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำติดตามอัปเดตกันต่อกับปริมาณฝนสะสมที่จะตกต่อไปจากนี้ค่ะติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงค่ำของวันนี้ไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้กันค่ะ ปริมาณของฝนสะสมนะคะแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูในช่วงเวลาเย็นๆนะคะเวลาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นาฬิกานะคะจากที่เราอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศเมื่อสักครู่นะคะมีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็รวมไปถึงบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้นะคะก็มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะในบางพื้นที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะต่อเนื่องนะคะบางพื้นที่ก็หยุดไปแล้วนะคะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ปริมาณของฝนสะสมนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะคะก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นนะคะในบริเวณของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนยังคงเกิดขึ้นครอบคลุมอยู่นะคะในบริเวณจังหวัดแพร่นะคะอุตรดิตถ์วังชิ้นแม่เสรียงแม่แจ่มอมก๋อยท่าสองยางแม่สอดพบพระอุ้มผางกำแพงเพชรบ้านโค้งวิไลพิษณุโลกพิจิตรนครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์นะคะรวมไปถึงบริเวณหนองไผ่หนองบัววิเชียรบุรีนะคะนครสวรรค์ลานสักอุทัยธานีหันคาบ้านไร่ทองผาภูมินะคะรวมไปถึงในส่วนของภาคกลางแล้วนะคะบริเวณทองผาภูมิไซโยกห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีกรุงเทพมหานครบ้างเล็กน้อยค่ะแถวบริเวณพระนครศรีอยุธยาด้วยก็เป็นฝนบางเบาฝนที่เกิดขึ้นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางบางพื้นที่เป็นเพียงฝนปรอยๆนะคะหากไม่ออกนอกพื้นที่อาจไม่รับรู้ได้นะคะว่ามีฝนเกิดขึ้นอยู่ค่ะบางพื้นที่ฝนปรอยแบบปรอยมากๆด้วยนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็มีเกิดขึ้นในบริเวณบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิบัวใหญ่บ้านไผ่นะคะชุมแพขอนแก่นบ้านดงสวรรค์กาฬสินธุ์กุฉินารายณ์นะคะร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชานุมานมุกดาหารรวมไปถึงตอนบนด้วยนะคะมีเล็กน้อยแถวบริเวณพรเจริญนาว่าสกลนครแล้วก็บริเวณท่าแขกนครพนมนะคะจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยนะคะครอบคลุมแล้วก็แถวบริเวณบัวใหญ่ค่ะในบริเวณอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยสตึกคูเมืองนะคะอาจจะเป็นฝนที่อยู่ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะคะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นค่ะแล้วก็แถวบริเวณศิลาลาดศรีสะเกษอุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษณ์เบญจลักษณ์ขุขันธ์นะคะแล้วก็ในส่วนของสุรินทร์นะคะก็ครอบคลุมในบริเวณอำเภอศรีขอรภูมิสังขะปางกู่นะคะจะเป็นฝนค่อนข้างเยอะค่ะส่วนในพื้นที่อื่นๆก็เป็นฝนปรอยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอปราสาทบ้านกรวดพระพาชัยกระสังนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอสนมแล้วก็บริเวณอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะอำเภอนางรองนะคะแล้วก็แถวบริเวณโนนดินแดงคอนบุรีแล้วก็ในตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาด้วยนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นเช่นกันแต่ฝนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะแอดมินขอเน้นย้ำนะคะในส่วนของภาคตะวันออกมีฝนนะคะเกิดขึ้นในช่วงเย็นบริเวณสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะคะชลบุรีพนัสนิคมพนมสารคามหนองว่าคลองตะเกาคลองหาดวัฒนานครสอยดาวโป่งน้ำร้อนหนองใหญ่ปลวกแดงชุมแสงนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอแกลงบริเวณอำเภอเขาคิชกรูดอำเภอขลุงนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ในส่วนของภาคใต้นะคะก็มีฝนครอบคลุมตั้งแต่บริเวณใต้ตอนบนนะคะที่ติดกับบริเวณภาคกลางตั้งแต่บริเวณโป่งกระทิงกลางนะคะท่าสะเหลาเพชรบุรีบ้านโพรงเข้ชะอามป่าละอูหัวหินปานบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบ้านคลองลอยบางสะพานน้อยมาบอมฤตท่าแซะชุมพรซาวิหลังสวนนะคะมีฝนครอบคลุมเลยนะคะตลอดช่วงจนถึงบริเวณสุราษฎร์ธานีดอนศักดิ์สิชนนาสารนะคะส่วนฝนนะคะเล็กๆน้อยๆอาจไม่มีเกิดขึ้นได้แถวบริเวณคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองพังงานะคะแล้วก็บริเวณเกาะยาวภูเก็ตกระบี่อันนี้อาจไม่มีฝนนะคะในบริเวณพื้นที่นี้ในช่วงเย็นๆค่ะส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะมีฝนปรอยๆนะคะครอบคลุมได้ตลอดช่วงเลยนะคะตั้งแต่บริเวณนครศรีธรรมราชนะคะยาวมาจนถึงบริเวณยะลานราธิวาสปัตตานีนะคะก็มีฝนครอบคลุมเกือบทุกอำเภอเลยนะคะในบริเวณภาคใต้เลื่อนกันไปดูต่อสักนิดค่ะคุณผู้ชมในช่วงดึกๆไปกว่านี้นะคะปริมาณของฝนในบางพื้นที่อาจตกต่อเนื่องเลยนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะอย่างเช่นบริเวณสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะไปจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะแล้วก็ช่วงกลางดึกค่ะเวลาประมาณนะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะฝนอาจลดลงแล้วนะคะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะห้าโมงเย็นไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแต่ฝนไม่หนักค่ะคุณผู้ชมเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะแล้วก็ในช่วงกลางดึกนะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกามีฝนเกิดขึ้นได้แถวบริเวณอุบลราชธานีครอบคลุมในบริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารสำโรงเดชอุดมเบญจลักษ์กันทรลักษ์ว่านอีโมนะคะมีครอบคลุมได้เป็นฝนเบาๆบางๆแล้วก็แถวบริเวณตอนบนๆนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างเช่นเวียงจันทน์หนองคายท่าบ่อนะคะท่ากระถินบ้านกาหมบ้านผำไผ่กลางใหญ่นนวารีนะคะบ้านนาเกนบ้านโนนทองแล้วก็แถวบริเวณน้ำโสมบ้านหนองสองห้องนะคะบ้านดงหนองบอนบ้านนาสอนบ้านโพนค้องบ้านแดนเมืองบ้านกุดแคนบ้านทอนน้อยนะคะอันนี้อาจมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนปรอยๆเบาๆบางๆเช่นกันแล้วก็แถวบริเวณตัวอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะบ้านคำหมื่นบ้านนาโซ่บ้านชัยพรบ้านกำแพงเพชรบ้านชัยพรบ้านคำภูบ้านดงมดแดงนะคะอาจมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเบาๆบางๆแล้วก็แถวบริเวณขอนแก่นด้วยนะคะอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะแล้วก็แถวบริเวณบ้านโพนงามบ้านวังว่าบ้านวังจานบ้านดอนตูมบ้านยางน้อยบ้านหนองปลาเข็งอำเภอพระยืนบ้านโคกศรีนะคะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเบาบางค่ะเป็นฝนปรอยๆเกิดขึ้นได้ในส่วนภาคอื่นๆนะคะในช่วงกลางดึกให้ว่าโมเดลอัปเดตให้ว่าปริมาณของฝนนั้นไม่มีเกิดขึ้นนะคะเลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงเช้ามืดนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะกรีดยางในช่วงเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะคะมีฝนเกิดขึ้นนะคะครอบคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะตั้งแต่บริเวณจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรนะคะมีฝนเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเบาๆบางๆนะคะเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณบึงกาฬนะคะอำเภอเมืองบึงกาฬบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นฝนเบาบางนะคะในบริเวณพื้นที่เลย นนวารีนะคะโพนทันอำเภอเมืองอุดรหนองบัวลำพูบ้านคอกวัวบ้านหนองอีเลิงอันนี้ออกไป สามารถทำกิจกรรมทางด้านการเกษตรได้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นฝนที่ปรอยๆเบาๆบางๆเกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จริงปริมาณของฝนเกิดขึ้นหรือไม่หรือสัมผัสอากาศเย็นกันแล้วบ้างฝากคุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศให้แอดมินได้ทราบในพื้นที่จริงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่แถวบริเวณบ้านพันดอนบ้านโศกกันเหลืองบ้านเดชอุดมบ้านดงเย็นบ้านคำชมพูนะคะอำเภอเมืองขอนแก่นบ้านกระบากกาฬสินธุ์นามนกุฉินารายณ์โพชัยโพนทองนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอเมืองมหาสารคามกุดรังบ้านไผ่บ้านสาลาทองบ้านหนองดินดำนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณอำเภอพลบ้านไผ่นะคะบ้านท่านางแนวค่ะบัวใหญ่ บ้านปรางนะคะบ้านประทายแล้วก็ครอบคลุมไปสู่ในส่วนของนครราชสีมาก็จะมีอำเภอเมืองนครราชสีมาสีคิ้วโนนสูงพิมายนะคะแล้วก็ติดกับบริเวณภาคกลางด้วยนะคะก็คือเนินมะขามป้อมลำนารายวังม่วงโคกสำโรงนะคะบ้านตะคอวิเชียรบุรีไผ่สาลีแล้วก็แถวใกล้ๆกับวงเวียนสระแก้วนะคะมีฝนเบาบางเกิดขึ้น ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเมื่อสักครู่ก็ครอบคลุมในส่วนของกาฬสินธุ์นะคะประกอบไปด้วยอำเภอนามนกุฉินารายณ์โพชัยโพนทองนะคะบ้านแดงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเสลภูมิกงกุกทรายมูลนะคะยโสธรป่าติ้วคำเขื่อนแก้วอำนาจเจริญกุดกลอยบ้านนาเวียงบ้านผาซันนะคะศิลาลาดบึงบูรยางชุมน้อยศรีสะเกษแล้วก็บริเวณกันทรลมค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็จะมีในส่วนของภาคกลางเล็กน้อยติดกับบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างนะคะมีอุทัยธานีชัยนาทหันคาด่านช้างอินบุรีศรีประจันสุพรรณบุรีนะคะพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสามโคกแล้วก็ครอบคลุมไปในส่วนของบริเวณสมุทรปราการรังสิตบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราบางคล้านะคะวังเย็นพนัสนิคมเกาะจันทร์บ้านบึงชลบุรีบ้านบางพระนะคะบ่อทองมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้ามืดเวลาประมาณ สามถึงสี่ นาฬิกาค่ะเลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์พรุ่งนี้วันอาทิตย์กันนะคะในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาฬิกาค่ะฝนเมื่อสักครู่นะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สามถึงสี่ นาฬิกาก็เกิดขึ้นเป็นฝนเบาๆบางๆเล็กน้อยค่ะในช่วงเวลาแค่ไม่นานนะคะแล้วก็ครอบคลุมหลงเหลืออยู่บ้างแถวบริเวณนะคะโนนสว่างเชียงคานเลยท่าลี่น้ำสมโนนวารีบ้านปะโคโพนทันอุดรธานีนะคะบ้านดอนวัวค่ะบ้านเลยตาวตาดวังกลุ่มนะคะติดกับบริเวณหนองอีเลิงด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านภาคเหนือก็จะประกอบไปด้วยลมสักท่าพลเพชรบูรณ์แล้วก็บริเวณหนองไผ่ชนแดนบางมูลนาคหนองบัวนครสวรรค์ไผ่สาลีนะคะวิเชียรบุรี บ้านตะเคาะนะคะบริเวณเนินมะขามป้อมลำนารายบำเหน็จนรงค์โคกสำโรงนะคะอินบุรีชัยนาทอุทัยธานีหนองฉางบ้านไร่บ้านลานหมาในลานสักนะคะบริเวณหันคาด่านช้างเมืองเท้าบ้านท่ากระดานนะคะบ้านหลังเขาค่ะอู่ทองห้วยกระเจ้าสุพรรณบุรีศรีประจันท่าช้างอ่างทองวงเวียนสระแก้วนะคะรวมไปถึงบริเวณอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาอำเภอสองพี่น้องสามโคกปากเกร็ดนะคะครอบคลุมในส่วนของนครนายกปราจีนบุรีหนองไฮด้วยแต่จะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทางด้าน ติดมาทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็มีเล็กน้อยแถวบริเวณเนินมะขามป้อมนะคะตั้งแต่บริเวณเนินมะขามป้อมวิเชียรบุรีนำนารายบำเหน็จนรงค์บ้านทรัพย์เจริญนะคะกุดชุมแสงชัยภูมิบ้านท่านางแมวบ้านปรางบัวใหญ่ประทายโนนสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาสีคิ้วนะคะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยครอบคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะในบริเวณร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เป็นฝนเล็กน้อยนะคะเบาๆบางๆได้ในช่วงเช้าๆนะคะ หกถึงเจ็ด นาฬิกาค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อค่ะว่าปริมาณของฝนนั้นนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงไหนฝนช่วงนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วก็หายไปแล้วก็เกิดขึ้นนะคะอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ไปบ้างแต่ในบางพื้นที่ก็ตกนะคะเป็นเวลานานแต่เป็นฝนปรอยๆส่วนใหญ่เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาในช่วงเช้าๆด้วยนะคะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือยอดดอยยอดภูนะคะอาจสัมผัสอากาศเย็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะในช่วงนี้ส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆอาจมีเพียงลมเย็นๆในช่วงเช้ามืดเท่านั้นเองค่ะ และในช่วงเวลานะคะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาฬิกาสัญญาณของฟ้าหลัวนะคะเมฆครึ้มปกคลุมแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะเน้นเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกสัญญาณของฝนนะคะก็เริ่มกลับมาโดยเฉพาะในภาคใต้นะคะสัญญาณของฝนจะเริ่มกลับมาเห็นชัดมากในช่วงนะคะสายๆประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะเริ่มมีเมฆนะคะเคลื่อนเข้าปกคลุมโดยส่วนใหญ่นะคะในบริเวณตอนล่างของภาคก็คือตั้งแต่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้นะคะจะมีฝนเริ่มครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นและตกครอบคลุมในพื้นที่ไหนกันบ้างนะคะติดตามอัปเดตกันได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะและขอบคุณผู้ชมนะคะสำหรับการมารายงานสภาพอากาศประจำช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะและขอบคุณสำหรับการมารายงานสภาพอากาศนะคะและคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะเงินทองมากมายนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ